โอ้ตื่นมาเช้าๆก็สดชื่นนะครับผมเมื่อคืนก็ไม่ได้นอนเหมือนเดิมนะ <laughs> นั่งเล่นเกมอยู่โอเคสวัสดีครับผมต้องกาวคริปโตนะผมในวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมซึ่งในวันนี้อ้าวเมื่อคืนผมได้ทำการ live stream ไปตอนเย็นเนาะแล้วช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่งสองทุ่มเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะครับผมนอกจากว่า Bitcoin ยังไม่ขึ้นคือแบบเอาจริงเหรอ <laughs> วันนี้คือเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับผมมันก็ใกล้ๆที่จะปิดเดือนด้วยเนาะแต่ก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับผมว่าทำไมบิตคอยน์มันไม่ขึ้นและไม่ลงเลยวะ งงเหมือนกันนะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมช่องนี้สนับสนุนโดย Granny นะครับผมสามารถไปซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับผมอร่อยมากนะมีหลายรสหลายกลิ่นหลายสีด้วยนะอันนี้มาเอามาวางไว้เฉยๆนะผมแต่ว่าตัวของที่กินอยู่เนี่ยก็กินอยู่นะครับผมไม่ต้องห่วงอร่อยมากจิ้มกับกาแฟอร่อยไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรทักสักอย่างนะนะครับผมตอนนี้คือเมื่อวานเมื่อวานปิดเป็นสีแดงนะครับผมซึ่งเป็นสีแดงแบบยังไงอะเขาเรียกแบบ spinner นะครับผมเห็นป่ะคือมันขึ้นมาประมาณ สี่หมื่น แล้วมันก็ลงไปใช่ไหมพอลงไปเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับขึ้นมาประมาณ สามสิบเก้า ก็ไม่มีอะไรมากเลยคือเปิดตรงไหนปิดตรงนั้นอะ <sighs> ซึ่งวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะผมก็อาจจะไม่มีอะไรคืบหน้าอะไรชัดเจนสักเท่าไหร่นะผมก็มีแต่เขาเรียกว่าดูสัปดาห์ก่อนเลยกันนะผมสัปดาห์ตอนนี้นะผมคือมันลงมาปื๊ดใช่ป่ะเสร็จแล้วมันกลับขึ้นไปเด้งขึ้นไปเป็นสีเขียวเออมันปิดเป็นสีเขียวก็แสดงว่าก็โอเคอะเนาะไม่มีอะไรมากนะผมแต่ว่าทีเนี้ย เดี๋ยวมันก็จะน่าจะลากขึ้นไปช่วงประมาณสักสี่หนึ่งสามอะไรอย่างนี้นะผมเพื่อสำหรับในการปิดวันให้ได้นะครับผมนะปิดสัปดาห์ซึ่งพรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์แล้วนะผมก็ต้องมีวอลลุ่มเพื่อสำหรับในการที่ว่าให้เจ้าตัวไอ้นี่นะผม อาร์ เอส ไอ เนี่ยกลับขึ้นไปตัดข้างบนนะครับผมนะตอนนี้คือมันต้องการที่จะตัดขึ้นข้างบนแล้วแล้วก็ แมค ดี สี่ ซี นะครับผมก็ทำการที่จะเริ่มกลับตัวเหมือนกันนะผมลงมาเล็กนิดเดียวเองเนาะเออสำหรับ Time Frame Week ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็มีแนวต้านสองแนวตรงนี้นะผมอ่าแนวที่สามด้วยตรงนี้ก็คือช่วงประมาณสัก สามเก้าสองสี่ศูนย์ เนี่ยสำคัญถ้ายังไม่เบรกออกนะผมอะไรอะไรก็ยังไม่พุ่งตามอะเนาะโอเคเรามาดู dominant กันนะผม dominant เนี่ยเออเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะมันมันเป็น pattern ขึ้นใช่ไหมเออแล้วทีเนี้ยเสร็จปุ๊บใช่ป่ะแล้วมันต้องลงต่อการลงต่อตรงนี้นะผมหมายความว่าถ้าเกิดว่า Market Cap เนี่ยมันขึ้นแต่ Dominant มันลดก็แปลว่าเงินเนี่ยเข้าสู่ altcoin แน่นอนนะครับผมเรามาดู altcoin กันดีกว่านะผม altcoin เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเริ่มมีการฟื้นตัวนะครับผมฟื้นตัวจากข่าวสงครามตรงนั้นแล้วเนี่ยมันเป็น doji แบบ ทิ้งไส้ยาวมากเลยนะครับผม ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่ว่ามันจะฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะอัดอั้นพอสมควรนะครับผมหลายๆวันมานี้ วันนี้อาจจะเป็นการพักตัวของมันหน่อยนิดหนึ่งนะครับผมนะสถานการณ์ตลาดก็เป็นแบบนี้แหละ โอเค ต่อไปเป็น ETH นะครับผม ETH นี้ก็เอาว่าง่ายๆเลยนะครับผมคือมีการยก low เกิดขึ้นแล้วนะครับผมก็ใน time frame day เนี่ยยก low ยก low เสร็จปุ๊บแล้วก็มีแนวต้านตรงนี้สำคัญอีกหนึ่งแนวนะครับผมก็ให้มันเบรกขึ้นไปนะผมสำหรับ ETH เนี่ยก็จะเป็นการ confirm ว่าขาขึ้นนะครับผมประมาณนี้เนาะอ่ะดู อี เอ็ม เอ นะผม อี เอ็ม เอ ตอนนี้มันก็ยังไต่เส้นอยู่เนาะยังไม่มีอะไรมากนะครับผมโอเค BNB ตอนนี้ฟื้นหรือยังก็เหมือนกับอ่า ETH เมื่อสักครู่เลยนะผมคือไม่ขึ้นไม่ลงกันเลยทีเดียวนะก็ตอนแรกเนี่ยทำท่าทีมันจะขึ้นแล้ว แล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็เจอแนวต้านสำคัญ แล้วก็ลงมาตรงนี้ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มาเปิดตรงที่ช่วงที่ว่าเออไม่บวกไม่ลบอะไรสักเท่าไหร่เลยนะครับผมก็ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องรอกันดูต่อไปนะผมว่าวันนี้จะปิดยังไง ไม่แน่นะครับผมว่าวันนี้อาจจะไม่มีแบบการซื้อขายเลยนะผมคนอาจจะดูดูกันไปสัก สองสาม วันก่อนก็ได้นะโอเคต่อมาเป็น Solana นะผม Solana อันนี้คือจะว่าไงเดียตอนนี้คือมันยังไม่ไม่ confirm ว่าเป็นขาขึ้นนะเออแต่ว่าทีเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะกลับตัวแล้วแหละ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ เองเนี่ยก็ไม่ลดลงมาแล้วนะผมก็อันนี้กับอันนี้มันต่างกันนะครับผมก็คือว่าอันเนี้ยอยู่ข้างล่าง แต่ว่าอันเนี้ยยังอยู่ข้างบน ดังนั้นแล้วเนี่ยการซื้อขายอะไรตรงนี้นะผมมันก็จะค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ แต่ว่าเอาว่าง่ายนะผมมันคือการลดโมเมนตัมของเจ้าตัว อาร์ เอส ไอ แล้วก็ตัวของราคาเนี่ยไม่ให้มันอะไรเกิดอะไรขึ้นอีกนะผมก็คาดว่านะน่าจะลงมาช่วงประมาณสัก เจ็ดสิบห้า ดอลอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับ Solana นะก็ต้องระวังระวังเผื่อไว้ด้วยนะผมก็ใครที่เปิดไม้ไว้แล้วนะผมก็เปิด หนึ่ง ไม้ สอง ไม้ตรงนี้ไว้ก่อนนะก็ได้นะครับผมก็เผื่อๆไว้เนาะเนาะอืมช่วงนี้น่าจะเป็นการ sideway แล้วก็เพื่อขึ้นแล้ว โอเค เรามาดูทีเด็ดของสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่านะผมนั่นก็คือ Luna นั่นเอง โอ้โห Luna นี่คือแบบผมบอกแล้วใช่ไหมว่าเบรกตรงนี้ปุ๊บใช่ป่ะก็ follow buy ได้นะครับผมเพราะว่ามันยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ สิบสอง ยี่สิบหก ยังไงก็ตัดขึ้นอยู่แล้วตัวนี้แต่ว่าสิ่งที่มันจะต้องเจอกันต่อไปเนี่ยก็คือการย่อของมันไม่ย่อเลยเหรอวะคือตามนิสัยของมันเนอะผมมันมันจะไม่ค่อยย่อใช่ป่ะพอมันย่อก็มันย่อแรงอยู่นะดังนั้นแล้วเนี่ยไอการที่ว่ามันขึ้นไปเนี่ยอาจจะชนเส้นช่วงประมาณ แปดสิบสี่ ดอลก่อนนะครับผมแล้วก็กลับลงมาช่วงประมาณ หกสิบแปด ดอลนะอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็อาจจะขึ้นปุ๊บลงมาตรงนี้ หนึ่ง สอง อันนี้ขึ้น สาม สาม ตรงนี้สามร้อย ดอลนะหนึ่งร้อยเก้า ดอลสี่ ห้า ถามว่ามันจะขึ้นไปถึงตรงไหนนะผมก็ยังไม่ทราบนะผมก็มีเส้นเอาไว้ก็คือ หนึ่งร้อยแปด แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตามลำดับตอนนี้นะครับผมก็คือเป็นเป้า หลวมๆไว้ก่อนนะ โอเคสำหรับ Polkadot นะครับผม อันนี้คือจะยังไงเดียสัปดาห์นี้เดือนนี้ก็ว่ากันไปมันเกิด Head and Shoulder ถูกป่ะตรงนี้นะครับผม แล้วทีเนี้ยการวัดเป้านะครับผมก็คือวัดจากตรงนี้อ่าวัดจากตรงนี้ลงมาตรงนี้ แล้วกลายเป็นเส้นตรงนี้นะครับผมก็พอมันขึ้นมาปุ๊บชนเส้นแล้วไม่สามารถกลับเข้าไปได้ มันก็ร่วงลงมาถูกไหมแล้วเกิดการปฏิเสธของราคาเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะผมก็กลับขึ้นมายืนอยู่บนเส้น สิบเจ็ด ดอลอีกหนึ่งครั้งนะซึ่ง สิบเจ็ด ดอลตรงนี้นะครับผมมันชนช่วงประมาณสัก สิบแปด ดอลเรียบร้อยอ่ะอาจจะมีการ sideway ตรงนี้ออกข้างอีกหน่อยหนึ่งนะครับผมก็รอให้มันออกข้างแล้วก็เบรกเส้นสีเขียวตรงนี้ก่อนนะครับผมนะเส้น trend line ตรงนี้นะถ้ายังไม่ได้เบรกเส้นนะผมก็ยังไม่ได้ confirm ว่ามันเป็นขาขึ้นนะเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยก็รอดูอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคเรามาข้ามถึง Rose กันเลยดีกว่านะผม Rose เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรมากสักเท่าไหร่นะผมก็มีการแลบหัว สี่ ตรงนี้นะผม สี่ กับ หนึ่ง แลบกันนิดหน่อยนะก็เป็นกฎอ่อนก็สามารถแลบกันได้นะ อืมใครที่นับ Elliott Wave นะผมก็ไม่ต้องไปตกใจนะผมว่าเฮ้ย มันไม่ใช่ Impulse นู่นนี่นั่น คือมันมี สอง อย่างไม่ใช่เหรอ เออ ถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าไม่ใช่ Impulse ก็อาจจะเป็น Diagonal ก็ได้ โอเค เรามาดู SAND กันดีกว่านะผม SAND ตรงนี้มี double bottom เรียบร้อยนะผมตรงนี้กับตรงนี้อาจอาจจะเป็นสัญญาณที่ว่ามันจะขึ้นแล้วก็ได้นะผมคือการทำรูป W แบบนี้มันมันเหมือนกับยังไงอะ double bottom แล้วก็ขึ้นไปส่วนใหญ่pattern แบบนี้มันจะเป็น pattern ขาขึ้นนะครับผม นะเพราะว่ามันมีการย่ำอยู่กับที่ สอง ที่นะครับผมและเกิด divergence ตรงนี้ด้วยนะครับผมเป็น bullish divergence นั่นเองนะดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องซีเรียสหรือกังวลอะไรนะครับผมก็รอดูให้ไอ้เจ้า อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ตัดกับ สิบสี่ สอง เอส เอ็ม เอ ก่อนนะครับผมก็ดังนั้นแล้วเนี่ยดูอีกทีหนึ่งโอเคกาล่านี่นะผมก็ยังไม่ไปไหนเลยนะครับผมก็ยังอยู่ที่มันย่ออ่ามันย่อตรงนี้นะผมอันตอนนี้คือผมมองว่าการย่อของมันเนี่ยมันไม่เส้นนี้ก็ลงมาเส้นแบบยังไงเขาเรียก sideway มาตรงตรงนี้แล้วค่อยขึ้นต่อไปนะครับผมอาจจะยาวหน่อยนิดนึงนะผม BTC ก็ยัง ไม่ขึ้นไม่ลงตอนนี้นะผมก็อยู่ดูที่ BTC ไว้นะผมเป้าเป้าของมันเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสักเอ่อเท่าไหร่เอ่ย เกาๆเลยก็คือ สามจุดหนึ่ง ดอลนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยมันจะไปถึงหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมอาจจะอยู่แค่ หนึ่งจุดสาม ดอลก็ได้นะ อืมกาล่านี่คือถ้ามันเกินสามเหลี่ยมตรงเนี้ยคือ มันมันก็ขึ้นไปอะแต่ในทางกลับกันนะผมถ้าเกิดว่ามันเบรกลงไปใช่ปะมันเบรกลงไปเนี่ยมันจะลงได้ถึงประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์สองสอง ดอลเลยทีเดียวนะผมโอ้โห คือแบบขึ้นสวรรค์กับลงนรกอ่ะ รอดูกันแค่นี้แหละนะครับผมก็คือช่วง cut loss เนี่ยคือช่วงนี้อ่าช่วง cut cut loss คือช่วงนี้นะครับผมนี่ช่วงนี้เลย ถ้าเกินกว่านี้นะ ให้ cut loss ทันทีนะครับผมเพราะว่ามันจะลงไปแบบสุดๆเลยนะครับผมก็ดูดิเนี่ยมันเคยลงมาแบบอย่างเงี้ยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ กลัวปะล่ะต้องต้องกลัวบ้างอะเนาะมาถึงดูวันกันก่อนนะครับผมวันเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมันขึ้นเลแรงมากเลยนะผมจากการที่ว่ามันปฏิเสธจากข้างล่างขึ้นมานะครับผมก็นี่เห็นป่ะเส้นเขียวๆโอ้โหกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยอ่ะขึ้นมานะครับผมก็ทั้งหมดเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะผมใครที่ได้ไส้ตั้งแต่ไส้ตรงนี้เลยนะ อ่ะขึ้นมา สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับว่าโอ้โห คนเนี่ยมันจะต้อง take profit ตรงนี้แถวๆนี้ก่อนเลยนะครับผม take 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 ไปอาจจะมีการไหลลงมาช่วงประมาณตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะครับผมเพราะว่าคนเนี่ยกลัวเหมือนกันนะผมว่าจะติดดอยก็เลยรีบขายกัน มาสรุป Fantom กันดีกว่านะครับผม Fantom นี่เป็นการลงเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยมันลงมาช่วง ตรงนี้เรียบร้อยนะครับผมอาจจะขึ้นไปต่อนะผมก็รอให้มันเบรกเส้นตรงนี้อาจจะมีการเบรกเส้นแล้ว ถ้าเกิดว่าเบรกเส้นแล้วยืนต่อได้ตรงแถวๆนี้นะผมก็ confirm ว่ามันเป็นขาขึ้นนะอืมช่วงประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด อ่า หนึ่งจุดเจ็ดแปด ประมาณนี้นะผมถ้าเกิดว่ามันทะลุแล้วมายืนได้นะก็ถือว่าโอเค เพราะว่าตรงนี้นะผมก็คล้ายๆกับเจ้าตัว Bitcoin นะผมก็คือมันทำทรงแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมันทรงนี้เลยนะผมคล้ายกันนี่นะผมก็คล้ายกับเจ้าตัว Bitcoin ตรงนี้นะผมแต่ว่าทีเนี้ยมันเป็นตัวเล็กนะครับผมไม่แน่ว่าอันนี้นะผมอาจจะเป็นการที่ว่า correction เอ บี ซี แล้วเสร็จขึ้นต่อก็ได้นะผมเราดูอ่าตรงนี้นะผมเราจะเห็นได้ว่าอันนี้อ่าขึ้นขึ้นหนึ่งตรงนี้นะผมลงสองอ่าสองตรงนี้สองได้ไหมอันนี้สองได้อันนี้สามอันนี้น่าจะเป็นขึ้นสามนะผมลงสี่ แล้วอันนี้ห้าอ่าอันนี้อาจจะอาจจะหมดห้า wave แล้วนะผม แต่ว่าทีเนี้ยห้า wave เนี้ยมันจะเป็นห้า wave ย่อยหรือห้า wave ใหญ่นั่นเองนะเราว่าดูกันนะครับผมต่อไปว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เด้งเส้นนี้ใช่ไหมตรงนี้นะผมถ้าเกิดว่าไม่เด้งนะ แล้วขึ้นไปต่อเนี่ยมันอาจจะไม่มี wave หนึ่งนะครับผมอาจจะลงเป็นขาลงก็ได้นะครับผมก็รอดูกันต่อไปเนาะเรามาดู Dogecoin กันดีกว่านะผม Dogecoin เนี่ยก็อืมไม่ได้ดูนานมากเลยนะผมแน่นอนว่าผมเคยลั่นไปว่า ศูนย์จุดศูนย์แปดแปดสอง นะผมอาจจะลงมาถึงแล้วก็ได้นะผมช่วงนี้คือแบบเห็นป่ะมันไหลลงมาค่อยๆไหลอะเนาะเออมันเป็นตลาดหมีแบบตลาดหมีแบบจัดๆเลยนะผมก็ลงมาจาก all time high เนี่ยทั้งหมด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วใครยังถืออยู่ก็อืมน่าเสียดายนะครับประมาณนั้นนะอ่าลงไปสูงสุดถึงเท่าไหร่เอ่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยปะเออ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ลงมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่มีทางลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเนาะใช่ป่ะถ้าถ้าเกิดว่าลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบมันต้องกลายเป็นศูนย์แล้วอ่ะอ่าเดี๋ยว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 ถ้าเกิดว่าลงลงเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เก้าแปดเก้าเก้า อ้าว อ่า นี่นะครับผม ลงไปร้อย อ่า เนี่ยเป็นศูนย์พอดี เห็นป่ะ คือมันไม่มีทางที่จะลงมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว <laughs> ดังนั้นเนี่ยครับผม ถ้าเกิดว่ารออีกสักหน่อยนึงนะ อยากจะเก็บ Dogecoin นะผมก็รอได้นะ ก็คือลงมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน โอเค shiba นะผมก็ทรงคล้ายๆกับเหมือนกับเหมือนจะขึ้นนะ แต่ว่ามันมันขึ้นเพื่อลงต่อถูกเนี่ยใช่ไหมคือลงมาเสร็จปุ๊บขึ้น ตรงนี้น่าจะมีคนเล่นรอบแหละอ่ะอาจจะเป็นการ sideway ก่อนนะผมก็รอให้มันดู sideway ก่อนนะผมสำหรับ shiba อ้าวมาดู Velo กันดีกว่านะผม Velo นี่น่าสนใจแล้วนะผม คือกราฟเนี่ยลงมาแบบโคตรโหดเลยนะผมนี่ขนาดอ่ากราฟวันนะเนี่ยเออกราฟวัน อันนี้เป็นน่าจะเป็นของคนไทยป่ะ เออถ้าจำไม่ผิดนะ คือตั้งแต่ เริ่มต้นนะผมนี่เริ่มต้นราคาเริ่มต้นที่เข้าตลาด แล้วตอนนี้คือต่ำกว่าราคาตลาดแล้วอะ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้น่าจะ มีอะไรสักเล็กน้อยนะผม คือเหรียญตัวนี้เนี่ยผมจำได้ว่าอของคนไทยเนี่ยเป็นบริษัทใหญ่นะครับผมก็เลย ค่อนข้างน่าเชื่อถืออยู่ แต่ว่าทีเนี้ยสิ่งที่มันทำอยู่ตอนนี้คือมันไม่สามารถขึ้นไปได้นะผมเพราะว่าการลงทุนเนี่ยมันมีเฉพาะ volume ไทยแน่นอนนะครับผมแล้วดู เอ็ม เอ ซี ดี นะผมยังไม่ตัดเขียวสักทีนะต้องรอให้มันเขียวนะถึงจะเข้าใจว่าเออเนี่ยตัวนี้มันขึ้นแล้วนะผมสำหรับ Velo โอเคเราก็ดูสถานการณ์คร่าวๆในวันนี้นะผมก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็รอให้ Bitcoin มันขึ้นก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่า Bitcoin ขึ้นทุกตัวก็จะสบายสบายนะผมแต่ว่าถ้า Bitcoin ลงเนี่ยอาจจะกระอักกระอ่วนนิดหน่อยนะไม่เป็นไรนะผมสำหรับในวันนี้อาจจะมีการลากลงมาเล็กน้อยนะครับผมไม่มีอะไรมากก็เตรียมเผื่อไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะได้อีกไม้นึงอะไรอย่างเงี้ยโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอให้รวยทุกคนนะครับผมขอให้ได้กำไรทุกคนนะผม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับรักทุกคนนะครับจุ๊บๆมั่ว